สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ขั้นตอนการทำ ซี พี อาร์ ในสถานการณ์จำลองนอกสถานที่ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ปลุกเรียกผู้ป่วย ตรวจสอบว่าผู้ป่วยรู้สึกตัวหรือไม่
คุณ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 
ขั้นตอนที่ สอง ขอความช่วยเหลือ เรียกผู้คนที่อยู่ในระยะใกล้เข้ามาร่วมช่วยผู้ป่วย
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ มีคนหมดสติตรงนี้ครับ ช่วยโทรเรียก หนึ่งหกหกเก้า และนำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วยนะครับ
ขั้นตอนที่ สาม ตรวจสอบการหายใจของผู้ป่วย หากไม่หายใจให้ทำการช่วยฟื้นคืนชีพทันที ขั้นตอนที่ สี่ ช่วยฟื้นคืนชีพด้วยการกดหน้าอก จัดท่าให้ผู้ป่วยนอนหงาย วางสันมือข้างหนึ่งลงข้างล่างกระดูกหน้าอก แล้ววางอีกข้างประสานกัน เหยียดแขนตรง ให้หัวไหล่อยู่เหนือผู้ป่วย กดจุดประมาณ ห้าถึงหก เซนติเมตร ความเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที จนกว่ารถพยาบาลฉุกเฉินจะมาถึง